สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงกันนะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตำนานผีไทยที่ทุกคนรู้จักดีทรงอิทธิพลมากๆ เราจะมาดูกันค่ะว่าจากข้อมูลเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยแก่นแท้ของเรื่องนี้คืออะไร ทั้งความรักความน่ากลัวแล้วก็สถานะในปัจจุบัน
ครับผม เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ
เรื่องหลักๆก็คือ หญิงสาวชื่อนาครอสามีชื่อมากกลับจากสงคราม แต่ว่าเกิดเรื่องน่าเศร้า
ครับ เสียชีวิตตอนคลอดลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสียทั้งแม่ทั้งลูกในท้องเลย แล้วพอมากกลับมาบ้านก็คือ เจอภรรยากับลูกรออยู่ แต่ไม่รู้ความจริง
อืม ไม่รู้ว่าเสียไปแล้ว
ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งมีเหตุการณ์สำคัญที่แบบเปิดโปงทุกอย่าง
ฉากในตำนานเลยนะครับ ตอนเก็บมะนาว
ใช่เลยค่ะ ตอนแม่นาคทำมะนาวตกจากชานเรือน แล้วก็ยื่นแขนยาวลงมาเก็บจากข้างบนให้เห็นเห็น
โอ้โห เป็นใครก็ต้องช็อกเลยครับ
แน่นอนค่ะ มากก็ตกใจสุดขีด คืนนั้นเลยหนีไปวัดเลย วัดมหาบุตร
หนีไปพึ่งพระ
ใช่ค่ะ แต่การหนีของสามีเนี่ยทำให้นาคเสียใจมาก แล้วก็โกรธแค้น
กลายเป็นวิญญาณร้ายอาละวาดเลยทีนี้
ค่ะ อาละวาดทำร้ายชาวบ้าน คนที่เคยเตือนมาก หรือคนที่เธอคิดว่าทำให้สามีตีจากไป
ครับ ที่มาของตำนานเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มีคนเชื่อว่าอาจจะมาจากเค้าโครงเรื่องจริง เกิดในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนู่นเลยครับ ประมาณรัชกาลที่ 3 ที่ 4 ครับ
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ย่านพระโขนงตอนนั้นก็ยังเป็นแบบชุมชนริมคลอง บรรยากาศเก่าๆหน่อย
มีหลักฐานอะไรพออ้างอิงได้ไหมคะ นอกจากคำบอกเล่า
มีครับ มีการอ้างถึงในบันทึกเก่าอย่างบทความในหนังสือพิมพ์สยามประเภท ปีพศ 2442
โห นานมากแล้วนะคะ
นานมากครับ เขียนโดยกสรกุหลาบ เขาบอกว่ามาจากเรื่องจริงของอำแดงนาค อำแดงเนี่ยคือคำเรียกผู้หญิงสมัยก่อนนะครับ เป็นลูกสาวกำนันแถวนั้น
แล้วกสรกุหลาบเขาว่ายังไงต่อคะ
เขาเสนอว่าหรือว่าจริง ๆ แล้ว ลูกๆของอำแดงนาคอาจจะแกล้งทำเป็นผีแม่
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพื่อกีดกันไม่ให้พ่อแต่งงานใหม่อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
แต่ทฤษฎีนี้ก็แบบว่าค่อนข้างสวนทางกับความเชื่อหลักๆ ที่ว่าวิญญาณแม่นาคเนี่ยเฮี้ยนจริง
ที่ว่าเฮี้ยนจนต้องนิมนต์พระกิ่งเกี่ยวมาปราบ
ใช่ครับ จนต้องนิมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเลยนะครับ พระเถระที่คนนับถือมากๆในยุคนั้นให้มาช่วย
แล้ววิธีการปราบวิญญาณนี่ มีเล่าไว้กี่แบบคะ ที่ได้ยินบ่อยๆ คืออะไร
ที่นิยมเล่ากันมากที่สุดก็คือ สมเด็จโตท่านสะกดวิญญาณใส่หม้อดิน
ค่ะ
แล้วเอาไปถ่วงน้ำ
ครับ
เอาไปถ่วงน้ำในคลองพระโขนงไม่ให้ขึ้นมาได้อีก แต่ก็มีอีก ex doki หรืออีกเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าทึ่งเหมือนกัน
ยังไงคะ
คือเล่ากันว่าท่านเอาชิ้นส่วนกระดูกหน้าผากของแม่นาคมาทำเป็นปั้นเหน่ง
ปั้นเหน่ง คือหัวเข็มขัดโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หัวเข็มขัด แล้วท่านก็คาดไว้เอวไว้ตลอดเพื่อควบคุมวิญญาณ
โห
ซึ่งต่อมาเนี่ยว่ากันว่าปั้นเหน่งชิ้นนี้ตกทอดไปสู่เจ้านายชั้นสูงในวังด้วยครับ
น่าทึ่งมากค่ะ จากตำนานผีที่แบบน่ากลัวมากๆ ถูกปราบไปแล้ว กลายมาเป็นศาลที่วัดมหาบุตรหรือวัดแม่นาคพระโขนงที่คนเรียกกันติดปากเนี่ย ทุกวันนี้คนไปไหว้ไปขอพรกันเยอะมากเลยนะคะ มันเปลี่ยนจากความกลัวมาเป็นความศรัทธาได้ยังไงคะเนี่ย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมเหมือนกันนะ คือคนเชื่อว่าแม่นาคให้พรได้หลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตท่านเอง
อย่างเรื่องความรัก
ใช่ครับ ความรักเนี่ยขอให้สมหวัง ป้องกันแฟนนอกใจ ก็มาจากความรักที่ท่านมั่นคงต่อพ่อนาค เรื่องโชคลาภถูกหวย อันนี้ก็อาจจะเป็นการขอความเมตตาทั่วไป
เราที่ดังๆเลยคือเรื่องเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะ
อันนี้เด่นมากครับ เชื่อมโยงโดยตรงเลย คือเชื่อกันว่าเพราะท่านเสียใจที่สามีต้องไปรบ
อ๋อ เลยไม่อยากให้ใครต้องพรากจากกันเพราะการทหาร
ประมาณนั้นครับ ท่านเลยไม่ชอบทหาร คนที่ไม่อยากเป็นทหาร ไม่อยากจับได้ใบแดง ก็เลยนิยมมาขอพรท่าน ให้จับได้ใบดำ
เข้าใจเลยค่ะ เรื่องเศร้าของท่านกลายเป็นที่พึ่งทางใจให้คนอื่นๆ ในสถานการณ์คล้ายๆกัน แล้วเรื่องแม่นาคนี่ก็ไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือในหมู่คนมีความเชื่อนะคะ ถูกเอาไปทำเป็นหนังละครเยอะมาก
โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยครับ ทั้งหนัง ทั้งละครทีวี ละครเวที มีกระทั่งโอเปร่า การ์ตูนก็มี
ตั้งแต่สมัยก่อนเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่หนังยุคแรกๆเลย มาจนถึงยุคปัจจุบันที่ดังมากๆอย่างนางนาคปี 2542 อันนั้นคือน่ากลัว สมจริง ดังไปถึงเมืองนอกเลย
ค่ะจำได้เรื่องนั้นดังมากจริง
หรือล่าสุดหน่อยก็พี่มากพระโขนงปี 2556 อันนั้นตีความใหม่เลย เป็นตลกโรแมนติก
ๆ เรื่องนั้นทำรายได้ถล่มทลายเลยนะคะ
ใช่ครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในไทยเลย ก็ทำให้ตำนานนี้กลับมาฮิตในหมู่คนรุ่นใหม่ๆอีกครั้ง แสดงว่าเรื่องนี้มันปรับตัวได้ตลอดเวลา
นอกเหนือจากเรื่องหลักๆ ที่เล่ากันมาเนี่ย ก็ยังมีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องเล่าแปลกๆ ที่คนแถวนั้นเขาเล่าต่อๆกันมาด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีเรื่องทำนองว่า สมัยก่อนบางคืน จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมลูก แว่วมาจากแถวป่าช้าเก่าใกล้วัด
โห ขนลุก
หรือบางคนก็บอกว่าเคยเห็นเงาผู้หญิงใส่สบายสีแดง มายืนเหม่อๆริมคลองตอนกลางคืน
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นแม่นาค
ครับ เชื่อว่าเป็นวิญญาณแม่นาคที่ยังรอสามีอยู่ เรื่องเล่าพวกนี้ยิ่งเสริมให้ตำนานมันดูขลัง ดูผูกพันกับพื้นที่มากขึ้น
จริงด้วยค่ะทำให้เรื่องมันดูมีชีวิตไม่ใช่เรื่องในหนังสือ สรุปแล้วตำนานแม่นาคพระโขนงนี้คือเป็นมากกว่าเรื่องผีจริง ๆ นะคะ เป็นเรื่องความรักที่ยิ่งใหญ่ทรงพลังมากๆ จากวิญญาณที่น่ากลัว กลายมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนศรัทธา แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม ของความบันเทิงไทยมาตลอด
ใช่เลยครับ และมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เรื่องเล่าที่ดูขัดแย้งกันเอง ทั้งน่ากลัวสุดๆ และก็น่าศรัทธามากๆ แบบนี้สามารถอยู่รอดปรับเปลี่ยนและก็หยั่งรากในสังคมไทยได้นานขนาดนี้
นั่นทีคะ
หรือว่าจริงๆ แล้วแก่นของมันคือความผูกพัน ความรัก ความปรารถนา หรือแม้แต่ความกลัวในใจเราๆนี่เอง ที่ทำให้ตำนานนี้เป็นอมตะ แล้วก็ยังสื่อสารกับผู้คนได้เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตามครับ